หยุด ไวรัสโควิดกำลังระบาด กรุณาตรวจเช็ควัดอุณหภูมิ ล้างเจลแอลกอฮอล์และลงทะเบียน มีหน้ากากอนามัยไหม ไม่มี เอาไปใส่ เชิญ
สามสิบหกจุดห้า
หยุด ขับรถตามกฎจราจร กรุณาจอดรถให้ตรงช่อง
เยี่ยม
หยุด คุณไม่สวมใส่หมวกกันน็อกกรุณาลงจอดรถและเข็นรถไป ขับขี่ปลอดภัยกรุณาสวมใส่หมวกกันน็อก หยุด ขับขี่ปลอดภัย คนข้างหน้าใส่ คนข้างหลังไม่ใส่ ทำไมไม่สวมหมวกกันน็อก
ไม่มี
ไม่มี เอาไป เชิญ
การประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เริ่มได้ที่ตัวเรานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ เยี่ยม
หยุด ขับขี่ตามกฎจราจร กรุณาจอดรถให้ตรงช่อง เดี๋ยว หยุด คุณไม่มีหมวกกันน็อก ไม่สามารถขี่เข้าไปข้างในได้ กรุณาจอดรถแล้วจูงลงไป โอ้กรุณาลงจากรถแล้วจูงลงไป ขับขี่ปลอดภัย กรุณาสวมใส่หมวกกันน็อก